เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ต้องช่วยเหลือกันแบบนี้นะคะ นี่เป็นคลิปในเพจของบินบรรลือฤทธิ์ค่ะ ที่ไลฟ์ขณะออกปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือ หญิงท้องแก่วัย สี่สิบห้า ปีคนหนึ่ง พร้อมกับนำตัวขึ้นเรือท้องแบน เพื่อส่งต่อไปยังส่งต่อจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลยะลา ท่ามกลางน้ำท่วมสูงนะคะ น้ำเนี่ยไม่ได้ท่วมสูงอย่างเดียว ไหลเชี่ยวด้วย แล้วก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีผู้ป่วยวิกฤตอีกรายที่ถูกนำตัวไปรักษาเช่นกัน ปฏิบัติการนี้นอกจากเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสากู้ภัยแล้ว ยังมีบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องโดยสารไปกับเรือด้วยนะคะ เพื่อติดตามอาการและควบคุมออกซิเจนของผู้ป่วย ส่วนทางด้านนายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อย โพสต์เฟซบุ๊กเล่าถึงปฏิบัติการสิบล้อเฉพาะกิจ หนึ่งในนั้นเป็นคนไข้ตั้งครรภ์ค่ะ ที่ท้องแรกเคยมีประวัติเคยผ่าคลอดมาก่อน พอมาถึงก็มีการบีบตัวของมดลูก ปากมดลูกเปิด หนึ่งเซนติเมตร ตามทฤษฎีค่ะคุณผู้ชม ต้องส่งไปผ่าคลอด เพราะถ้าคลอดเองจะเสี่ยงมดลูกปริแตกและโอกาสเสียชีวิตสูง แต่ฝนตก ทางขาดค่ะ มันเดินทางลำบาก รถพยาบาลส่งต่อไม่ได้ โรงพยาบาลก็เลยพยายามประสานกับทีมทหาร ก็ไม่สามารถเอารถข้ามจุดน้ำท่วมที่ท่วมเชี่ยวระหว่างสะบ้าย้อยกับเทพาไปรับผู้ป่วยได้นะคะ ท้ายที่สุด นายอำเภอช่วยประสานรถสิบล้อจากบริษัทลุงทิวาไบโอแมสนำคนไข้ขึ้นรถสิบล้อค่ะ มีหมอแล้วก็มีพยาบาลไปด้วย ไม่ใช่แค่นี้นะคุณผู้ชมภาพนี้
ครับ
คนขับรถสิบล้อเนี่ยต้องชำนาญเส้นทาง
อา
ต้องเก๋าพอสมควรเพราะข้างหน้าเนี่ยมีน้ำเต็มไปหมด
ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนเป็นน้ำอันไหนเป็นเกาะกลางถนน
อืม ครับ
ดังนั้นคนขับรถต้องเชี่ยวชาญนะคะ ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงค่ะ รถสิบล้อก็ถึงโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถที่อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา หมอสูติเนี่ยก็พาคนไข้เข้าห้องผ่าคลอด แล้วก็ผ่าคลอดได้อย่างปลอดภัย ปฏิบัติการสิบล้อเฉพาะกิจสำเร็จรอดไปอีกสองชีวิตนะคะ ทั้งแม่แล้วก็เด็กค่ะ ส่วนการช่วยเหลือผู้ป่วยสูงอายุที่ติดอยู่ในบ้านกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นหนึ่งในกองกำลังเฉพาะกิจของกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็เข้าช่วยเหลือค่ะ เป็นชายคนหนึ่งคุณผู้ชมอยู่ในตำบลบาโระอำเภอยะหาจังหวัดยะลา ก็มีอาการแน่นหน้าอกอะค่ะ หายใจติดขัดนำตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหาจังหวัดยะลา และนอกจากผู้ป่วยแล้วนะคะ ผู้สูงอายุอย่างที่บอกไปว่าก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ทุกฝ่ายเร่งให้ความช่วยเหลือเช่นกันค่ะ
ครับ ถ้าไปดูภาพของกลุ่มผู้สูงอายุที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับ มีภาพของทีมกู้ภัย มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ แล้วก็มีคุณบินบรรลือฤทธิ์ด้วยนะครับ ลงพื้นที่ไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในซอยชัยโสธรอำเภอเมืองยะลาครับ จุดนี้น้ำท่วมสูง หนึ่งเมตรครึ่งถึง สอง เมตร สอง เมตรนี่คือมิดศีรษะแล้วนะครับ เข้าไปช่วยเหลือหญิงสูงอายุคนหนึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ชายสูงอายุอีกคนครับ อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แล้วก็เป็นบ้านชั้นเดียว
นี่ค่ะ
คุณผู้ชมลองดูนะครับ จากภาพที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเจอหญิงสูงอายุในอยู่ในสภาพคือนอนบนฟูกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ส่วนชายสูงอายุเมื่อสักครู่นี้คือมือสั่นเท้าเนี่ยแช่อยู่ในน้ำ
อืม
เบื้องต้นทราบว่าแช่น้ำแบบนี้มาสองวันเต็มแล้ว
อืม
กำลังจะเข้าสู่วันที่สาม
ค่ะ
ก็เลยเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็นำตัวออกมาอพยพได้สำเร็จนะครับ อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปจากทางตำรวจภูธรสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับ เข้าไปช่วยเหลือชายสูงอายุ เขาไปติดอยู่บนหลังคาคือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ล่องเรือไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วไปเจอชายคนนี้เป็นชายสูงอายุอยู่บนหลังคาครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยตะโกนถามว่าต้องการความช่วยเหลือไหม ค่อยๆไต่ลงมาจากหลังคาแล้วก็มาลงเรือนะครับ ไปยังพื้นที่ปลอดภัย ในคลิปเนี่ยระบุว่าเดี๋ยวจะมีการส่งตัวไปพักชั่วคราวที่สำนักสงฆ์บ้านไร่ในอำเภอสะบ้าย้อยนะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ทำให้โรงพยาบาลหลายแห่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ อย่างเช่นโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ณ อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา เมื่อวานนี้มีรายงานว่าน้ำเข้าท่วมในพื้นที่ภายในและหน้าโรงพยาบาลครับ การเข้าออกจะต้องใช้เส้นทางประตูหนึ่ง โดยทางโรงพยาบาลยืนยันว่ายังคงรับผู้ป่วยได้ตามปกติ แต่อาจจะไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง ขณะที่เพจโรงพยาบาลยะลาแจ้งว่าเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วม ศูนย์สุขภาพชุมชนเมือง หรือสสมรวมสามแห่ง ต้องปิดให้บริการชั่วคราวก่อนนะครับ ก็จะมีที่สสมถนนผังเมือง สี่ ซอย ยี่สิบสี่ สสมตลาดเก่าจารู และสสมบ้านสเตง พร้อมกับขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ แต่ว่าตัวโรงพยาบาลยะลายังคงเปิดทำการตามปกติสำหรับในการรองรับผู้ป่วยอย่างกรณีเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่ามีการ
อืม
รีเฟอร์ส่งต่อผู้ป่วยจากยะหาเข้ามาในพื้นที่จังหวัดยะลาด้วยนะครับ